ได้โชคมา 7-8 หมื่นแล้ว แล้วทำไมหลังๆไม่ปังซะงั้นคำถามนี้พิณเจอ พิณก็ขออนุญาตบอกนะคะ หลายคนค่ะที่บูชาของมงคลไม่ใช่เฉพาะกระเป๋าสตางค์มงคลอย่างเดียวนะคะ วันนี้คุณบูชาของมงคล คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลที่คุณเคารพบูชา แต่ตอนที่คุณได้โชคลาภมา คุณทำยังไงคะ อย่าลืมค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์ศาสตร์ต่างๆ ในของมงคลที่คุณเคารพบูชาค่ะสรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์นะคะ และที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านไม่สามารถสร้างบุญได้ ท่านอยากได้บุญกุศลที่เรามนุษย์เป็นผู้สร้างนะคะ ได้เงินมาแล้วแบ่งเงินเท่าไหร่ก็ได้ 5 บาท 10 บาทเอาที่เรารู้สึกสบายใจนะคะ แล้วก็อุทิศบุญให้ท่าน อย่างเช่นใครที่บูชากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปรุ่นนี้รุ่นท้าวเวสสุวรรณนะคะ อุทิศบุญให้ท่านด้วยนะคะ หลังจากที่ทำบุญเมื่อได้โชคลาภอย่าลืมใช้เคล็ดลับแบบนี้นะคะ จะได้มีโชคลาภแบบปังๆตลอดเวลานะคะ